สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์มหาจักรพรรดิยอดรวยสอง เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ข้าพเจ้านายวัชนะพุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหัง ปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุ ระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวะอินทริ ยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะ มะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเคจิพุทธังสรณัง คตคตาเส นะเตเคมิสันติ อปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตะภะโวจะ สิโลกะมนุกัสมิงยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะ มะนะสาสุทธาวิปปัสสันนะ มะนาวิลาภีโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพ พาผุตาอหงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวะ นะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิ อนุปุพพโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานังอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสะนิเวสนังพีโยนัง สตะสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถ ปสาสติคันธัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานานมหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินท มานามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหัพพราอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานา มหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโน กามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชชะสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคู นาภสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะลัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโอปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตนะเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมะนมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหายสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณะ มะกังสุพุทธังชิ ตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะ เวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัทธมุปาคมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากัญญาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะทุเวยะมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกาวะสูนังวสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิ ขาริวะ อริ t กาจะโรชาจะอุมมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอะ เนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุ สุตตมาขิทธา ปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะ นะสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาระคชามิสกา จะยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชติ นามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง สัพ เทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทะ เยจันเยสทิสาสหะ ปะวุฒชาติมัคขีลังโอ คะตินนะมหาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสรพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันหหัสสะมันทิยังเอถะ คันนะ หะทะพันธะทะราเคนะพันธมัทุโวสมันตา ปริวาเถระมาโวมุญจิตถะโกจินังอิติ ตัทธมหาเสโนกันนะเสนัง อเปสยิปานินาตละ มาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิปักกามุงเน สังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวเกเตชะเนสุตาติ